อาร์เซนอลจ้องคว้านิโคลัส แจ็คสันจากเชลซี เสริมคมล่าความสำเร็จสิงห์บลูอาจพร้อมขายหลังคว้าหอกใหม่ วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตลาดนักเตะพรีเมียร์ลีกเริ่มขยับอีกครั้ง เมื่อมีรายงานจากดันแคนคาเซินนักข่าวสายฟุตบอลที่มีความน่าเชื่อถือว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลกำลังพิจารณาเซ็นสัญญาคว้าตัวนิโคลัส แจ็คสันกองหน้าทีมชาติเซเนกัลของเชลซีมาเสริมแนวรุกในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเขาถูกเพิ่มชื่อเข้าไปในลิสต์เป้าหมายลำดับต้นๆหลังจากดีลของกองหน้ารายอื่นยังไม่ชัดเจน อาร์เตตาหวังเสริมเขี้ยวเล็บ หวังคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ ภายใต้การคุมทีมของมิเกล อาร์เตตา ผู้จัดการทีมไฟแรง อาร์เซนอลมีพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมในช่วง สอง ฤดูกาลหลัง โดยเฉพาะฤดูกาล สองพันยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ ที่เกือบพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ แม้สุดท้ายจะพลาดท่าให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแบบเฉียดฉิว แต่ก็แสดงให้เห็นว่าพวกเขาอยู่ไม่ไกลจากความสำเร็จ ด้วยเหตุนี้อาร์เตตาจึงมองหากองหน้ารายใหม่ที่จะเข้ามาเพิ่มมิติในเกมรุก หลังจากปัญหาเรื่องการจบสกอร์ยังคงเป็นจุดอ่อน โดยก่อนหน้านี้อาร์เซนอลมีข่าวกับกองหน้าอย่างวิกตอร์ เยอเคเรส สปอร์ติง ลิสบอน เบนจามิน เซสโก แอเบไลซิก แต่ยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงได้ ทำให้ล่าสุดพวกเขาหันมาให้ความสนใจ นิโคลัส แจ็คสัน ซึ่งมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีก และน่าจะเป็นทางเลือกที่เข้ากับระบบได้ทันที ผลงานของแจ็คสันกับเชลซีมีทั้งแววรุ่งและข้อกังขา นับตั้งแต่ย้ายจากบียาเรอัน ทีมในลาลิกาสเปนมาร่วมทัพเชลซีเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยค่าตัว สามสิบเอ็ดจุดแปด ล้านปอนด์ ประมาณ หนึ่งจุดสี่ พันล้านบาท แจ็คสันลงเล่นให้เชลซีไปแล้ว แปดสิบ นัด รวมทุกรายการ ทำไปได้ สามสิบ ประตู ซึ่งถือว่าเป็นผลงานที่พอใช้ได้ในฤดูกาลแรกที่เล่นในพรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตามฟอร์มของเขาถูกวิจารณ์ว่าไม่สม่ำเสมอ มีเกมที่โดดเด่นและเกมที่หายไปจากสารระบบ อีกทั้งยังมีปัญหาเรื่องวินัยในสนาม เช่น การพลาดใบแดงจากการเข้าบอลที่ไม่จำเป็น ซึ่งอาจเป็นจุดที่ทำให้อาร์เตตาต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ เชลซีเริ่มขยับอาจเปิดทางให้แจ็คสันย้าย ด้านเชลซีเองก็มีความเคลื่อนไหวในตลาดเช่นกัน โดยเพิ่งคว้าตัว liam delap ดาวยิงจากอิปสวิชทาวน์มาร่วมทีมโดยค่าตัวราว สามสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นว่าสิงห์บลูกำลังปรับโครงสร้างในแนวรุกใหม่ และมีความเป็นไปได้ที่จะเปิดรับข้อเสนอ หากอาร์เซนอลยื่นข้อเสนอที่น่าสนใจเข้ามา แม้เชลซีจะเพิ่งลงทุนกับแจ็คสันไม่นาน แต่ด้วยแนวทางการทำทีมที่พร้อมหมุนเวียนผู้เล่นหากฟอร์มไม่ตอบโจทย์ ก็อาจทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นได้ วิเคราะห์ดีลปืนใหญ่จะได้อะไร สิงห์จะเสียอะไร หากดีลนี้เกิดขึ้นจริง จะเป็นการย้ายข้ามฝั่งลอนดอนที่น่าจับตามองอีกหนึ่งราย อาร์เซนอลจะได้กองหน้าที่มีทั้งความเร็ว ความคล่องตัว และความสามารถในการพังประตูจากหลายมุมมอง ขณะเดียวกันก็ต้องบริหารจัดการเรื่องฟอร์มและวินัยของเจ้าตัวให้ดี สำหรับเชลซี พวกเขาอาจมองว่าเป็นโอกาสในการเคลียร์พื้นที่ให้กับนักเตะใหม่อย่างดีแลปและใช้เงินจากการขายแจ็คสันไปต่อยอดในตำแหน่งอื่น ๆ ที่ต้องการมากกว่า บทสรุปดีลที่มีโอกาสเป็นจริง และน่าจับตามอง แม้จะยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ แต่การที่ชื่อของนิโคลัส แจ็คสันถูกรายงานว่าอยู่ในลิสต์เสริมทัพของอาร์เซนอลอย่างชัดเจน ก็เพียงพอจะทำให้แฟนบอลจับตาอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ซึ่งตลาดซื้อขายจะเริ่มเคลื่อนไหวอย่างจริงจัง หากดีลนี้เกิดขึ้น นี่อาจเป็นการเสริมแกร่งที่เปลี่ยนแปลงโฉมหน้าเกมรุกของอาร์เซนอล และอาจเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์ที่ทำให้พวกเขาก้าวสู่ตำแหน่งแชมป์ลีกสูงสุดในฤดูกาลหน้าได้สำเร็จในที่สุด